อากาศเย็นดีนะเย็นเย็นไม่หนาว23 องศาอะไรมั้งเนี่ย22 23 องศา7 โมง อากาศเย็น เย็นดี เย็นปกติแต่เย็นดี ขนาดอยู่ ไม่ได้อยู่ดอยสูงนะจุดชมวิวต่างๆน่าจะเย็นฉ่ำเลย วันนี้ก็ เรียกว่าไง น่าจะเป็น อุทยานสุดท้ายของทริปนี้นะครับผม อุทยานแห่งชาติเขาค้อ มีหลายๆที่เลยนะทุ่งแสลงหลวง อยู่ที่เขาค้อเหมือนกัน มีเยอะเลยพอหาข้อมูลปั๊บ แต่ก็คือเอาสะดวกเอาผ่านเพราะว่าเวลาอะไรจำกัด ที่จริงๆก็คือของผมอะงบประมาณนี่คุยกันแบบไม่หมกเม็ดกัน งบประมาณหมดแล้ว <laughs> เหลือเฉพาะค่าน้ำมันแบบพอดีในอาณาเขตของเพชรบูรณ์ใกล้ๆแถวนี้
อุทยาน
ต้องซ้ำครับต้องซ้ำ ถ้าคุยอย่างนี้ต้องซ้ำรอบต่อไป คือที่เที่ยวเอาจริง มันเที่ยวไม่หมดหรอกมันมีเยอะ แต่เราอะ มีงบประมาณจำกัด มีโอกาสอีกครับเดี๋ยวก็ต้องขึ้นมาซ้ำ ผมว่ารอบที่ เอาเป็นปีต่อไป ขึ้นไปเที่ยวอีสาน นะครับปีต่อไปอีสานเหนือผมจะขึ้นทางเลยอะไรเนี่ยเดี๋ยววางแผนไปตามรูปแหละ ว่ามันจะวิ่งได้ขนาดไหนงบประมาณนี้ ก็จะขึ้นมาทาง ฝั่งของเพชรบูรณ์ ลพบุรีเพชรบูรณ์ขึ้นมาไอ้ประมาณนั้น เพราะจะได้มาเก็บส่วนต่างๆที่ยังไม่ได้ไป อุทยานไหนไม่ได้ไปที่ตรงไหนไม่ได้ไปที่ก็พยายามเก็บไปเรื่อยๆ <coughs> ประมาณอย่างนั้น นะตามแปลนของ การเดินทางเที่ยวแบบงบประมาณน้อย เพราะเราไม่รู้ไงว่า เป็นยังไงต่อในแต่ละทริป ในแต่ละรอบ นี่ก็เดี๋ยวเดินทางไปนอนกับลูกสาวที่ ปทุมธานีครับรังสิต อาจจะคืน2 คืน นะครับเม้าท์มอย แล้วก็เดินทางกลับภูเก็ต เช้าแล้วบางทีผมก็ นะเดินทางแล้ว ตื่นแล้ว ช่วงเช้าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุด แล้วก็เย็นๆนะขี้เกียจหน่อยแต่ช่วงเช้าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุด หน้านี้หน้าฝนก็โอ้สวนดอกไม้อะไรต่างๆเอาจริงเข้าสวนเข้าอะไรต่างๆการเข้าชมนั้นมีค่าใช้จ่ายทุกอย่างฮะ ไอ้ค่าใช้จ่ายทุกอย่างเนี่ยมีผล เราจ่ายสุ่มสี่สุ่มห้าทุกอย่างไม่ได้ งบจำกัดสำหรับผมนะครับผม บางทีผ่านๆนะผมตามจุด เรียกว่าที่ผมชอบอะนะถนนกว้างๆ เพชรบูรณ์เป็นอะไรที่ มีจุดท่องเที่ยวเยอะ สวย นะครับสวยคือ เหมือนกับภูมิประเทศของเขาอะ มันได้แล้วก็ ตัวของ แอเรียภาพ นี่เขาชอบปลูกสนอย่างเงี้ยนี่ ในเขตนะสนต้นสนต้นสน นี่ร้านบิ๊กไบค์ตำบิ๊กไบค์ ตำบิ๊กไบค์ยังปิดอยู่นะ นี่เขาชอบปลูกสนอย่างเงี้ยท่าน นี่ต้นสนเงี้ย แล้ว พื้นดินเขาจะทำ สวยๆนะ สวยๆนี่ สนนี้แล้วก็กับเป็นผืนหญ้า ท่านนึกออกไหม นี่ฮะ แล้วมันจะมีแบบทั่วๆไปเนี่ย แล้วก็จะมีแบบรีสอร์ทแบบที่พักมันดูดิ เห็นไหม คือ feel อะนะของคนที่มาพักมาเที่ยวอะไรเงี้ย นะ feel แบบ feel ดีเลยแหละ แล้วถ้าเป็นอากาศข้างหลังเป็นหมอกเป็นเมฆอะไรสวยๆอะ มันก็ฮิว เจอถนนเส้นสวยๆ มันจะเป็นอย่างนี้นะฮะเพชรบูรณ์โดยรอบๆเลย ผมว่าทั้งจังหวัดที่วิ่งมา ที่วิ่งผมวิ่งผ่านนะผมวิ่งผ่านก่อนตรงเขาค้อเขาค้อ อันนี้ไม่พูดทางฝั่งภูทับเบิกเลยนะเอาเขาค้อนี่ก็ โคตรฟินดีจัง บอกแล้วรอบหน้าต้องวิ่งผ่านเพชรบูรณ์ก่อนจะขึ้น อีสาน อีสานเหนือเป้าหมายของปีต่อไปอันมีว่าผมต้องขึ้นทางฝั่ง ผมต้องขึ้นเที่ยวอีสานเหนือ ผมต้องไปตามที่ผมตั้งเป้าอะ อย่างน้อยเนี่ย รอบนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการเที่ยวภาคเหนือ ถึงจะได้ไม่เต็มอิ่มแล้วเราก็บอกแล้วก็ประมาณจำกัดเราก็ไปได้เท่าที่งบประมาณจำกัดถามว่าผมเก็บเป้าหมายของผมได้ 90% นะครับ เพราะว่าเป้าหมายมันมี 100% ผมเก็บได้ 90% นะเอากันจริงๆ <laughs> งบหมดครับงบหมดจริงๆเลย ก็ ถือว่าเป็นอะไรที่ ฮิวใจแล้วก็ปีต่อไปนี่ฮะ ต้องผ่านเพชรบูรณ์ขึ้นทางนี้ให้ได้แล้วก็มันเป็นเป้าอ่ะขึ้นไปเลยแล้วก็เชียงโขงอะไรไปพวกของภูลังกา บึงกงบึงกาฬในฝั่งโน้นฮะของปีต่อไป ก็น่าจะช่วงหน้าฝนอีกแล้วนะของปีต่อไป อาจจะเลื่อนเดือนกรกฎาเป็นสิงหาอะไรก็ว่ากันไปอีกทีนะฮะ อันนั้นคือแผนของปีหน้าแล้วล่ะปีนี้คือ <laughs> หมดแล้ว <laughs> ได้เท่าที่มีเท่าที่ได้ นะครับผม โอเค ไปกันต่อครับผม ชิลครับชิลสวยด้วย เที่ยงของวันอาทิตย์นะ รถเยอะมากครับสาย สระบุรี นะฮะน่าจะมุ่งหน้าสู่กรุงเทพนะ ผมว่าสายของเนี้ยมันเป็นสาย weekend ใช่ไหม <laughs> มันหยุด weekend 4 วันยาว วันนี้ คนที่ไปเที่ยวอะไรต่างๆเนี่ย วิ่งกลับเข้า บ้าน กลับเข้าที่ทำงาน ผมว่าออกจากกรุงเทพน่าจะออกกันเยอะเยอะมากๆนะออกกันเยอะมากๆถนนหมายเลขหนึ่งครับผม ผมยังอีก90 กิโลจะถึง ปทุมธานี แล้วก็ถนนยาวรถเยอะ วิ่ง 2-3 เลนติดกันแบบระนะอย่าบอกว่าติดมันก็ไหลเรื่อยๆนะ แต่มันก็จะมี นี่เที่ยงวันนะผมว่าตอนบ่ายนี่ยิ่งโอ้ บ่ายวันอาทิตย์ด้วยนะ คนที่มานี่น่าจะกลับมาจากฝั่ง สายนอกสายนอกแหละครับกลับเข้ากรุงเทพ ผมคาดการเลย แต่ผมก็เป็นหนึ่งคนที่กลับเข้าไปปทุมธานีไง เขตรังสิตก็ใกล้ๆนะฮะแยกออกไปก็แล้วแต่ โอ้ยรถ นะ นี่ฮะ แล้วก็ไฟแดง ไฟแดงไฟแดง ปกติผมไม่ชอบวิ่งถนนสายอย่างงี้ ก็จริงๆนะก็จะวิ่งออกสายนอกๆตลอด แต่ว่าจุดหมายเรามันอยู่ข้างใน มันเลยเต็มคาราเบลกันเลย เดี๋ยวก็ เรียกไงก็ เวลาเหลือเฟือครับเพราะนี้ยังเพิ่งเที่ยงครึ่ง นะเที่ยงครึ่ง ผมยังอีก90 กิโลผมวิ่งประมาณ2 ชั่วโมงก็น่าจะถึง นะแต่ทางเส้นทางเนี่ยจะเป็นรถอย่างเงี้ย รถเยอะรถเยอะ แล้วผมส่วนมากก็ขับอยู่แค่ ไม่เกิน90นะผมขับไม่เกิน90ถึงรถเยอะรถน้อย ยิ่งมาเนี้ยรถเยอะขนาดนี้คือ <coughs> ช่วงตัดแยกเยอะคือแบบนี้ แล้วรถที่ชอบเขาเรียกอะไรขับเร็วก็จะ วิ่งทางซ้ายแทรกซ้ายแทรกขวาแทรกซ้ายแทรกขวา
น่าจะติด
เขตสระบุรีแล้วครับผม สระบุรีผมมาแล้ว ผมเปิดเพลงฟังระหว่างทางเพราะว่า มันรู้สึกว่า ขับเงียบๆมันซึมเศร้า เปิดเพลงฟังคึกคักหน่อยมาก็มาเรื่อยๆ ความเร็วทำไม่ได้ครับฝั่งนี้วิ่งก็เนี่ยฮะ60 50แล้วเดี๋ยวติดไฟแดงเดี๋ยวติดไฟแดงเดี๋ยวติดไฟแดงนะ สระบุรีไฟแดงเยอะ <laughs> จุดเลี้ยวจุดตัดครับผมว่าเป็นถนนสายหมายเลขหนึ่งที่เป็นถนนสายผ่าน เข้ากรุงเทพนะฮะแล้วเดี๋ยวแยกซ้ายแยกขวาคนก็ออกซ้ายออกขวาอยู่ใครทำงานที่ไหนแต่มันถนนสายหลักที่
อีก 500 เมตร ใช้ทางออกเข้าสู่นครราชสีมากรุงเทพ
มันให้ผมเบี่ยงทางนี้ผมก็เบี่ยง นะนครราชสีมากรุงเทพไม่เบี่ยง เพราะหลายๆคนก็วิ่งทางสายสระบุรีมันจะยาวไปเรื่อยๆแล้วก็มันไปแยกซ้ายแยกขวาแหละ แต่ GPS มันนะฮะมันว่าถ้าอ้อมทางนี้ นะเขาบอกว่าถ้าอ้อมทางนี้นะ ถ้าใครใช้ GPS ผมว่าพอๆกันก็ประหยัดแต่ไม่รู้ว่ามันจะไปติด
ทางออกเข้าสู่นครราชสีมาแล้วพุ่งตรงต่อไป
อะไรหรือเปล่า นะทางอ้อม ลองดู เนี่ยหลายคันก็วิ่งทางอ้อมกัน ผมก็เป็นหนึ่งคันในนั้น ลูกสาวหน่อยเงี้ยวลูกสาวบอกว่าร้อน ลูกสาวลงมารับ ลงมาซื้อไอ้นี้เพิ่มเติมฮะ เสบียงเพราะเดี๋ยวอยากขึ้นแล้วไม่ค่อยอยากจะลงแล้วล่ะ แต่ก็น่าดูเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งวันที่ผมจะนอน เดี๋ยวพ่อจ๋าขนของแป๊บนะ เอาไม่เป็นไร ขึ้นก่อน ให้เตยขึ้นไปก่อนเดี๋ยวพ่อจ๋าเอามาขนของเองดีกว่าเตยได้ไม่ร้อน เดี๋ยวเข้าเซเว่นหน่อยน้ำแข็ง เตยไม่เอาอะไรเพิ่มเติมหรอลูกเอาน้ำอะไรอะไรไหม อยากกินอะไรพิเศษเย็นๆหรือเปล่า มีไหม ยูนิคก็ได้ ไปเอาอะไรไหม ดูเลยไอติม กินเย็นๆใจ ชิวชิวชิว เย็นแน่ถ้ากินอ่ะเอาอ่ะ ใช่ ได้ มันคือไอติมเหรอ
อืม
โอเค ไปจ่ายตังค์ หยิบไปด้วยใจ กี่บาทอ่ะกี่บาทอ่ะ
มีค่ะ
เท่าไหร่
ไม่รู้40 55
55 55มีไม่ถึงแน่เลย บางทีมันก็ถึงบางทีก็ไม่ถึง <laughs> เอาแบงค์เยอะ ใช่ เข้าเซเว่นรู้สึกสบายจัง
อืมเย็น
พ่อจ๋าเนี่ยนะอากาศร้อนๆวันนี้เป็นพนักงานเซเว่นดีที่สุดเลย
จริงแต่ว่าถ้าช่วงไหนที่มันหนาวก็คือเย็นอยู่ข้างในไม่ไอ
เพราะ <laughs> ก็ใช่
คือช่วงเนี้ยตั้งแต่จำที่ว่ามันมีข่าวเรื่องนั้นนะไอ อะไรนะป้า ไอป้ามหาภัยอะไอสพอะ
อ๋อว่าไปอยู่ตรงไหนอ่ะ
ไม่แล้วสพมันมีไอสพที่ว่าจัดการก็คือปากคลองรังสิตไงแล้วช่วงเนี้ยเขาตามเขาละตามแบบจับเรื่องพอร์ตอะ
มันมีเรื่องอื่นด้วย
เรื่องพอร์ต เขาพ่นยุง
พ่นยุง
วันไหนอะ17วันพฤหัส
วัน
พฤหัส
พฤหัส
อืม
พ่นยุงกันเพื่อน มันก็พอพ่นไปดิ
ไม่ดูเฉยๆว่าวันไหนก็จะขึ้นเลยไหม
ไป พ่นยุงไง เดี๋ยวว่าจะค่อยลงมาขนของ พ่นยุงก็พ่นไปดิ
ไม่พอดูเมื่อกี้เห็นเขามายืนติดป้ายอยู่แล้วก็อยากรู้ว่าเออทำอะไรวะ ไม่รู้คนเลย
แล้วตอนแรกว่าจะย้ายห้องย้ายห้องไม่ย้ายแล้วเหรอ
สงสัย หน้าฝน แล้วว่าถ้าเต้นไม่ได้เห็นวิวเต้นคงเป็นบ้า
อะไรนะ
ถ้าเราไม่ได้เห็นวิวคงเป็นบ้าหรอกถ้าไม่เห็นข้างนอก
ก็จะว่าบางทีมันตอนนี้ คนมาเยอะกว่าเต็มกว่าปกติใช่ไหม เพราะมันเหมือนกับ
เนี่ยปีใหม่แล้ว เด็กปีหนึ่งก็มาอยู่
ใช่อ๋อใช่ใช่
ปีสองเขาก็ออกไป
แล้วก็ มันเขาสร้างไปเรื่อยอ่ะ เลยกลายว่าเป็นชุมชนที่ มันอัปเกรดขึ้นมาอะไร เนี่ย คือ อ๋อ
เขาติดตามไปเลย
<laughs> แล้ว
เขาติดตามไปเลย
<laughs> ว้าว คอมไปไหนแล้ว
ไม่ได้เปิด
พัง
ไม่เครื่องมันแน่ด้วยความที่มันไม่ค่อยติดใช่ไหมไม่เอามาเปิดเพราะเดี๋ยวเปลืองไฟ
อ๋อ ก็ไม่ทำใช่ไหมเออ ตามนั้นแหละ อาคารเขาสร้างใหม่เรื่อยๆนะ คืออาคารเดิมอ่ะเป็นป้าทองเก่าเขาจะ ถ้าเขาซื้อเขาซื้อไปเรื่อยๆนะเขาทำเป็น ดีคอนโด นะรีโนเวท ก็โอเคอยู่แล้วผมว่า <laughs> แหวนนะสายนี่ของลูกข้างหลังเดี๋ยวไปขนของครับผมขนของขึ้นรอบๆนะก็ไม่อยาก เดินบ่อย ร้อน วันนี้กว่าจะถึงเนี่ยนะเล่นเอาเหนื่อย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  เหนื่อย เหนื่อยเลยละ เหนื่อยแบบ เหนื่อยคาราเบลกันเลยละ โอ้ ขนก่อนของ เปิดเข้าใน โอเค สุดท้ายก็ มาพักกับลูกสัก เนี่ยคืนนี้คืนหนึ่งคืนพรุ่งนี้อีกคืนหนึ่งแล้วก็เดินทางกลับต่อ เดี๋ยวดูว่าเอาอะไรออกมาบ้างนี่ผมยัง มึนๆอยู่ผมไม่อยากขึ้นลงหลายรอบนะ <laughs> ตั้งกล้องก่อน ถ่ายเป็นฟิลของตัวเองอะท่าน โคตรสกปรกเลยไม่ต้องพูดถึงว่าสกปรกขนาดไหน กระติกต้องเอาไปครับผม โอ้ยละลายหมดแล้วมั้ง ยังได้อยู่นะยังอยู่ ไม้ ตัวนี้ไม่เอา มือถือ โอ้ย ร้อนจี๋เลย เอาไว้ด้านหลังดีกว่า ไว้ด้านหลังก่อน บางทีมันอยู่ในโซนของร้อน มันร้อนเกินไป เดี๋ยวเอาผ้าเก็บคลุมไว้ก็ได้ ไม่ได้ใช้ ณ ตอนนี้ ใช้ไหม ไม่ใช้ ผ้าคลุมไว้ มันได้ไม่ร้อน ตัวนี้เอา ต้องเขียนโน่นเขียนนี่ ผ้าขนหนูเอา ยาแก้แพ้ ไม่เอา บ้าหอบฟางเนี่ย เดี๋ยวหอบขึ้นห้อง นี่ เยอะอยู่ โอเค หนักอยู่ เก็บกล้องก่อน